เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรก็ถูกหมดอะวันเนี้ย ทำอะไรก็ถูกหมดอะวันเนี้ย
ไม่ได้
ไม่มีผิด
เปลี่ยนชุดเร็ว
เก้าอี้มันโยกเก้าอี้มันโยก
นี่มันโยกแย่
อะไรนะ น้องอย่างนี้นั่งอย่างนี้ได้เนาะไปได้อยู่นี่
ทำไมเขามันไม่ยกอ่ะ นิดหน่อย อุ้ย มันยกได้นิดหน่อยเองอ่ะ ไม่ได้ขอขนมหน่อย
อ่ะขนมมาพอมีให้ได้
ไม่ขนมพี่เดี๋ยวเราหยิบให้เหรอ
โอ้โห
เพราะว่าเราเพิ่มเรากำลังหาค่าตัว ก็เลยได้ครับก็เลย วาดภาพเพื่อประมูล ภาพมีลายเซ็นเราด้วย1,000,000เริ่มต้น ไอล่าราคาเมื่อกี้เขาอะไรนะ ยกป้ายละ100 บาท
เข็มขัดใส่แล้วเนาะ
กดไลค์หมดเลย ไม่แยกคนละคน
แล้วก็คือเล่นหลายๆไปถ้าไหนจำคิวไม่ได้หยุดพอหยุดปุ๊บแล้วสแตนก็หยุดครับ